ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมงูอีกหนึ่งชนิดนะฮะ ซึ่งอาศัยบริเวณ ภูเขานะฮะภูเขาหินปูนนะฮะคนภาคใต้นะฮะนั่นก็คืองูหางแห้มใต้นะฮะหางแห้มใต้นะฮะ Beautiful pit viper นะฮะ pit viper ก็รู้แล้วนะฮะจะมีผลต่อระบบเลือดนะฮะหลายๆคลิปก็ลงมานะฮะ อาจจะอยู่ในตระกูลของงูเขียวหางไหม้นะฮะตัวนี้นะฮะ เป็นงูในกลุ่มเดียวกันนะฮะ งูเขียวหางไหม้นะฮะ ซึ่งเป็นงูที่มีเขี้ยวที่พับได้นะฮะ หากินในตอนกลางคืนนะฮะตัวนี้นะฮะกลางวันจะนอนนะฮะ คอยโจมตีนะฮะลักษณะสีนะฮะจะเป็นสีน้ำตาลชมพูนะฮะสีน้ำตาลออกม่วงนะฮะแล้วก็สีเขียวนะฮะ ตัวนี้พร้อมจู่โจมนะฮะตานะฮะกลมโตสีเหลืองนะฮะ จะมีรูระหว่าง ระหว่างจมูกกับตานะฮะเรียกว่าอวัยวะรับรู้ความร้อนนะฮะหรือว่าพิษออร์แกนนะฮะ เมื่อมนุษย์เข้าใกล้นะฮะพร้อมที่จะฉกนะฮะ ก็มาดูเต็มตัวกันอีกนะฮะมุมนะฮะ เต็มตัวนะอยู่จากโซนด้านหางนะฮะ สีสันสวยงามนะฮะตัวนี้นะฮะแต่แฝงไปด้วย พิษนะฮะ ซึ่งมีความอันตรายนะฮะมีผลต่อระบบเลือดนะฮะ อาจจะกินพวกลูกหนู ลูกนกต่างๆพวกลูกเขียดต่างๆเป็นอาหารนะฮะ ก็สามารถพบเจอได้นะฮะลูกกิ้งก่าต่างๆนะฮะ ซึ่งมีความอันตรายเหมือนกันนะตัวนี้ ชมความสวยงามนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะคลิปต่อไปเป็นงูชนิดใดก็มาชมกันอีกนะฮะขอบคุณครับ